สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ รบกวนช่วยกดติดตามหรือกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ รู้สึกไงกับวัวไทยบ้านครับ
ยายรักวัวไทยบ้านภูมิใจที่ยายเลี้ยงวัวไทยบ้านน่ะ
อ๋อ
จ้า
ไม่คิดว่าจะเลี้ยงสายพันธุ์อื่นเลย
ไม่เอาแล้วยายไม่เอาตัวใหญ่
ครับผม มันมีเสน่ห์ไหมวัวไทยบ้านนี่ เสน่ห์มันมีอะไรบ้างครับยายวัวไทยบ้านนี่
มันดีว่า ถ้านอนไม่หลับถ้าไม่ได้นอนกับงัวคิดถึง กลัว
ถ้าไม่ได้นอนกับวัวนอนไม่หลับ
นอนไม่หลับมาคิดถึงกลัวมันเป็นอย่างกลัวมันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เดี๋ยวมันจะตื่นแล้วมันจะชนกันเดี๋ยวมันจะอะไร
จริงเลยครับคุณยาย อ๋อ
นี่กลัวมันติดคอกแบบนี้ติดอะไร
อ๋อครับผม
ไม้นี่
ครับผม สวัสดีครับคุณยาย
สวัสดีค่ะ
ที่นี่ที่ไหนครับ
ที่นี่ที่บ้านดูค่ะ
ตำบล
ตำบลประดู
อำเภอ
อำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์
จังหวัด คุณยายชื่ออะไรครับ
คุณยายชื่อคุณยายรำพันธ์พานทอง
โอเคครับ
จ้า
เดี๋ยวเราไปไล่เรียงแนวคิดวิธีการเลี้ยงวัวไปชมกันครับ อันนี้คือคอกวัวของคุณยาย
จ้า
ครับผมเป็นวัวสายพันธุ์ไทยบ้านหมดเลย
ใจ
เลี้ยงมากี่ปีแล้วครับคุณยาย
โอ้ตั้งแต่ยายอายุ12 ปีเข้าโรงเรียนออกมาเลี้ยงจนถึงเดือน
อ๋อ ก็คือเรา เป็นนักเรียนเมื่อก่อนเนาะ
จ้า
ออกจากโรงเรียนมาเลี้ยงวัว
จ้า
ไม่ได้ทำอะไรอย่างอื่นเลย
ไม่ได้ทำอะไรเลย
ตลอดชีวิตก็คือการเลี้ยงวัว
ใช่
อ๋อตอนนี้คุณยายอายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุ67แล้ว
67
จ้า
แสดงว่าเลี้ยงมาแล้ว50กว่าปี
จ้า
ไม่เคยทำอะไรอย่างอื่นเลย
ไม่
นอกจากเลี้ยงวัว
นอกจากเลี้ยงงัวแหละ
อ๋อ
เลี้ยงแต่งัวนี่
ทำไมถึงชอบเลี้ยงวัวครับคุณยาย
ก็ยายรักงัวยายอยากได้งัว
แล้วคุณยายไม่แต่งงานด้วย
ไม่
เลี้ยงวัวเป็นเพื่อนอย่างเดียวเลย มีความสุขไหมคุณยายอ่ะผมถามจริงเลี้ยงวัว
มีความสุขอยู่กับงัวมีความสุขแหละ
ความสุขยังไงบ้างครับคุณยาย
ก็ความสุขให้งัวกินเฟืองกินหญ้าดูแลจะได้กินน้ำกินหญ้ากินเฟืองไหม
อ๋อความสุขของเราก็คือการที่เราได้เลี้ยงวัวใช่ไหมครับคุณยายอ๋อ
จ้า
มันมีความสุขจริงๆเหรอ
จ้ามีความสุขจริงไง
อ๋อ แล้ววัวของคุณยายให้กินอะไรบ้างครับนี่
ไม่ได้ให้กินอะไรให้กินแต่หญ้ากับเฟืองก็อ๋อนั่นเกลือแร่หน่อยซื้อเกลือแร่น่ะ
อ๋อเพิ่งมีเกลือแร่เหรอครับเพิ่งซื้อใช่ไหม
จ้า เพิ่งซื้อปีนี้แหละ
ปีแรกเลยที่ซื้อเกลือแร่
จ้า
ทำไมถึงอยากซื้อครับคุณยาย
ก็ หมอเขาว่าเขามันเป็นโรคแล้วก็มัน อะไรละมันล้มละมันขามันอ่อน มันไม่แข็งแรง
อ๋อ ครับผม
ซื้อเกลือแร่ให้กินหน่อยเด้อยายจ้า
อ๋อเป็นครั้งแรกในชีวิตเลยที่ซื้อเกลือแร่
จ้า จ้า
ปกติธรรมชาติเลย
จ้า
ครับผมอันนี้คือคอกวัวของคุณยายคุณยายครับ
ฮะ
ตั้งแต่เลี้ยงมานี่กำไรหรือขาดทุนครับกับการเลี้ยงวัวเนี่ย
ก็ไม่ขาดทุนแล้วมีจะขาดอะไรก็กำไรนิดหน่อยนั่นแหละ
ทำไมถึงว่ากำไรครับคุณยาย
ก็กำไรเวลา ยายจะขายปีหนึ่งก็2 3 4ตัวก็เท่านั้นก็ดีแล้ว
ไม่ขาดทุน
ไม่ขาดทุน
เพราะว่าเป็นวัวของ
คอกตัวเองเลี้ยง
คอกตัวเอง
ไม่ได้ซื้อมา
อ๋อนี่เป็นวัวที่เราเลี้ยงมาตั้งแต่สาวๆเลย
จ้า
จนอายุ60กว่าเนี่ยอ๋อ 67 แล้ว
67 แล้วจึง จะถึง70แล้ว
เนี่ยผู้ชมครับก็คือเป็นวัวที่เริ่มต้นเลี้ยงมาก็คือวัวไทยบ้าน
วัวไทยบ้านแหละ
ก็เป็นวัวไทยบ้านตลอดมาตั้งแต่นั้นเลย
ใช่
เคยคิดที่อยากจะเลี้ยงวัวตัวใหญ่ๆไหมคุณยาย
ไม่คิดหรอกยายหายามาให้กินไม่พอ
อ๋อ
ยายไม่อยากได้แล้วตัวใหญ่
ไม่อยากได้ใช่ไหม
ยายไม่อยากได้แล้วตัวใหญ่
ครับผม
ตัวใหญ่มันถ้าไม่ได้กินแล้วก็มันผอมยาย
อ๋อไอตัวเล็กๆนี่กินยังไงก็อ้วน
ไอ้ตัวเล็กๆนี่ถ้าได้ปล่อยก็มันอ้วนดี
แล้ว อ๋อ
ถ้าถึงฤดู เกี่ยวข้าวเกี่ยวอะไรหมดแล้วก็ปล่อยไปตามทุ่งนา
ครับผมอ๋อเยี่ยมเลยผู้ชมครับแล้วหลักๆผสมตัวหรือผสมหลอดครับที่นี่
ผสมตัว แม่เดียว แล้วก็ผสมในอะไร
ธรรมชาติ
พุงเองนี่แหละในคอกเองเลย
ทับกันเองเลย
ทับเอง
แสดงว่าคุณยายมีวัวพ่อพันธุ์วัวตัวผู้ใช่ไหม
ไม่มีพ่อพันธุ์แต่อัวเพื่อนบ้านแถวเอาไก่ไปเลี้ยงเดียวกันน่ะ
อ๋อ ที่มันไปด้วยกันมันก็ผสมกันเอง
จ้า
แสดงว่าไม่ได้เสียเงินผสมเลย
ไม่ได้เสือ
แล้วก็ไม่ได้เสียเงินซื้อหัวอาหารด้วย
ไม่
ให้กินแค่หญ้ากับฟาง
ใช่
อ๋อ สาเหตุที่มันอ้วนเพราะว่ามันตัวเล็กก็คุณยายเนาะ
จ้าจ้า
มันกินง่ายอยู่ง่ายเนาะ
จ้า
ครับผมตอนเช้านี่ให้กินอะไรครับคุณยาย
ตอนเช้าก็ให้กินเฟืองก่อนให้กินเฟืองแล้วพอ เที่ยงจะบ่ายเนี่ยแหละจะให้กินหญ้า
หญ้า
จ้ากินหญ้าแล้วก็นี่จะกินเฟืองอีกตอนเย็นนี่
แล้วก็นอน
นอนจะให้นอนแล้วนี่จะทำจะเอามงลงแล้วนี่จะเอาไอ้พาแยงลงแล้วนี่พายาง
ตั้ง อ๋อ ครับผม แสดงว่าวัวที่นี่กินเป็นเวลา
จ้า
คุณยายไม่ได้กินทั้งวันหรอครับ
ไม่ได้กินทั้งวันไม่มีอะไรให้กินถ้ามีให้กินก็มันกินนะ
อ๋อแต่ว่าเราก็ให้กินประหยัดประหยัดนะคุณยายเนาะ
จ้า
ครับผม อันนี้คือขี้วัวของคุณยาย
จ้า
โอ้เยอะมากเลยนะผู้ชมครับเดี๋ยวคุณยายไปยืนตรงนั้นให้ผมดูหน่อยว่ามันสูงขนาดไหนนะ แป๊บนึง
นี่บ่
เนี่ยผู้ชมครับ อันนี้คือขี้วัวของคุณยายอ๋อสูงมากเลย
จ้า
คุณยายโกยคนเดียวด้วย
โกยคนเดียวเอาออกลวงปีเลยเอาออกทุกวัน
เอาหกทุกวัน
จ้า
ขายได้ไหม
นี่ ขายได้เขาจะซื้อมาปีกายซื้อเอาเขาขาย 6,000 หรือ 7,000 ยายน้อยซื้อเอายายน้อยขายแต่ปีนี้เขาจะเอาเป็นหมื่นเต็นยายไม่ให้ขายค่ะ
เพราะว่า
ยายว่าเอาไว้ให้ลูกหลานเอาไปใส่ยาง
โอ้ขอจับมือนะครับเก็บไว้ให้ลูกให้หลานเนาะ
จ้า
ถึงคุณยายไม่มีสามีนะแต่คุณยายยังคิดถึงคนอื่นนะ
จ้า จ้า
ดีนะผู้ชมครับแล้วก็เลี้ยงด้วยคนเดียวด้วยโอ้เยี่ยมเลยผู้ชมครับทั้งหมดกี่ตัวครับคุณยายเนี่ย
ทั้งหมด19ตัว
19ตัว
จ้า
ขี้วัวของคุณยายนี่ เยอะมากเลยนะ ถ้าเป็นผมถ้าผมตักนะยายนะ ผมเหนื่อยท้อเลยนะเนี่ย ใครจะทำได้นะผู้ชมครับแต่ว่าคุณยายทำทุกวัน
ใช่ ยายทำทุกวันเลย
มันก็เลยไม่เหนื่อย
จ้า
ยายครับวัวของคุณยายนี่มันให้ลูกปีละตัวหมดเลยเนาะ
จ้า
ปีหนึ่งนี่ได้ลูกวัวสักเท่าไหร่ครับ
มันก็ไม่ครบตัวหรอกปีหนึ่งก็สี่ตัวหรือห้าตัวแหละ
ครับผม ครับผม
เออห้าแม่ห้าตัว
อ๋อ
ในแม่ในปีนี้ก็มันอะไรทับมันเชิงไว้แล้ว
<laughs> ครับผม
<laughs> มันเชิงไว้แล้วห้าอะไรสี่แม่
ครับ
เออนี่มันท้องนี่มันจะออกแล้ว แม่นี่กับแม่นู่นแม่นี่
ครับคุณยาย คุณยาย
แม่นี่ก็ทับไปแล้ว
คุณยายภูมิใจมากไหมครับกับการเลี้ยงวัวนี่
ภูมิใจยายดีใจแหละยายดูแล
อ๋อ
<laughs> ยายมันเป็นไข้เป็นอะไรถ้ามันเป็นไข้กับยายก็นอนไม่หลับคิด ถึงมัน
อ๋อเป็นห่วงมากเลยนะ
กลัว จ้า
อ๋อก็คือถ้าวัวไม่สบายคนก็จะไม่สบายเหมือนกัน
จ้า
แล้วคุณยายได้ปลูกหญ้าอะไรไหมครับ
ปลูกเหมือนกันนู่นปลูกไปทางนู่น
หญ้าอะไรคุณยาย
ยาอะไรยานี่เอาไอ้ขี้งัวเนี่ยไปใส่ไว้ก็ยา ขึ้นธรรมดาเองเลยแหละมันขึ้นเอง
ธรรมชาติ อ๋อ ครับผมเป็นหญ้าธรรมชาติเนาะ
เออบ้าเออยาธรรมชาติแบบนั้นแหละนั่น
อ๋อเนี่ยผู้ชมครับ
เออเนี่ยนั่นก็ใส่ขี้งัวแหละ
<laughs> ก็คือไม่ได้ตั้งใจว่าจะปลูก
ใช่
ให้มันผสมปนเปกันไปเลย
จ้า
แล้วก็ตัดให้กินเลย
จ้า
พื้นที่ขนาดนี้ได้กี่วันครับคุณยาย
โอ้ก็ยายก็ไม่ให้กินเยอะหรอก ได้เป็นเดือนเหมือนกัน
เป็นเดือนเหมือนกัน
จ้า
เน้นฟาง อ๋อ
เน้นฟางใส่ฟางให้กินฟางเยอะ
ครับผม ครับผมเน้นแค่กินฟางเยอะๆหญ้าน้อยๆ
ๆนะจ้า
อ๋อ เนี่ยผู้ชมครับเนี่ยเป็นบรรยากาศนะ อีกสักกี่ปีถึงจะเลิกเลี้ยงคุณยาย
โอ้ใจยายเดินไม่ได้ไปไม่ทันงัวแล้วยาย <laughs> ถ้ายังแข็งแรงเออถ้ายังแข็งแรงก็ยายก็อยากเลี้ยงแหละ
เดินไม่ได้ อ๋อ
เออ
เดินไม่ได้ไปไม่ทันวัว
ใช่
วันนั้นถึงจะเลิกเนาะ
จ้า
ครับผม
<laughs>
ตอนนี้คุณยายก็จะกางมุ้งนะยายเนาะ
จ้า
อ๋อ วัวไทยบ้านดูแลดีเหมือนกันนะยายเนาะ
จ้า
ครับผม ไอ้วัวพวกนี้มันป่วยง่ายไหมยาย
มันไม่ป่วยง่ายเท่าไหร่หรอก
ทนใช่ไหม
ค่ะ
ครับผม
ทน มันไม่เป็นเร็วหรอก
<laughs> วันนี้เป็นเร็วคุณยายนอนนี่เลยเหรอครับ
<laughs> จ้าคุณยายนอนนี่แหละ
นอนตรงไหนคุณยาย
นี่นอนตรงนี้นอนค่ะ
ยายคิดว่าวัวมันคุยกับเรารู้เรื่องไหม
มันรู้ถ้ายายพูดมันก็ไม่กลัวฮะ
อย่างเช่น
ถ้ามันกลัวเออถ้ามันกลัวฝนตกแรงๆเขามันตื่นเลย
แล้วยายทำยังไง
ยายก็ว่าอ๋อไม่ต้องตื่นฝนตกลมมันแรงลมอย่าลมเลย
อย่างนั้นเลย
<laughs> อย่างนั้นแหละ
แล้ววัวก็หายตื่น
เออวัวก็ได้ยินเสียงจับของก็ไม่หายตื่นฮะเออ
อ๋อ อันนี้เป็นสาเหตุหนึ่งเหมือนกันที่คุณยายนอนอยู่กับวัวเนาะ
จ้า
เพราะว่าเป็นเพื่อนมัน
เป็นเพื่อนแหละ
อืม
ถ้าได้ยินเสียงเจ้าของก็มันก็เงียบมันไม่กลัวเท่าไหร่
ครับผมอืม
<laughs>
เออใช่เนาะคุณยายเนาะ
ใช่ฮะวันนั้นมันตื่น
อืม บางทีเนาะมันไม่ได้นอนทั้งคืนเนาะแต่ถ้าเกิดว่ามันอยู่กับเราเนาะ
จ้า เอออยู่
แล้วมันได้ยินเสียงเราเนาะ
เออได้ยินเสียงเราเป็นอะไรมันจะชนกันหรือมัน ตื่นอะไรมันกลัว
ครับผม
ยายก็ พูดด้วยว่ากลัวอะไรมีอะไร
อืม ครับผมเนี่ยผู้ชมครับใส่ใจถึงขนาดนี้เลยนะผู้ชมครับอ๋อ
ใส่ใจอะท่านนอนไม่หลับถ้าไม่ได้นอนกับงัวคิดถึง <laughs> กลัว
ถ้าไม่ได้นอนกับวัวนอนไม่หลับ
นอนไม่หลับมาคิดถึงกลัวมันเป็นอย่างกลัวมันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เดี๋ยวมันจะตื่นแล้วมันจะชนกันเดี๋ยวมันจะอะไร
จริงเหรอครับคุณยาย อ๋อ
นี่กลัวมันติดคอกแบบนี้ติดอะไร
อ๋อครับผม
ไม้นี่
ครับผม
อยู่กับงัวแหละจะได้สบายใจ
อืม ตอนที่เป็นวัยรุ่นเนี่ยคุณยายเนาะผมเชื่อว่าคุณยายก็ต้องมีแฟนนะ แล้วคุณยายคิดยังไงครับถึงอยู่กับวัวเนี่ย
คุณยายคิดยังไงคุณยายก็รักงัวให้ไม่เอาไม่อยากมีแฟนก็เห็นน้องๆเอาแล้วมีแต่คนกินเหล้าเบื่อคนกินเหล้า
<laughs> เบื่อคนกินเหล้า
เห็นเหล้ารำคาญ
วัว ครับวัวไม่กินเหล้าเนาะ
จ้า
มันกินแต่หญ้ากับฟางเนาะ <laughs> อ้าว
ยายเป็นสาวๆไปรับจ้างกับเพื่อน เพื่อนคนว่าโอ้ฉันพอแต่ไม่มีแฟนเนาะไม่เอาเนาะคนไม่เอาแล้วมีแต่คนกินเหล้า
อ๋อ
ยายว่า
ก็คือถ้าเอาแฟนขี้เหล้าไม่เอาดีกว่า
ไม่เอาดีกว่า
เลี้ยงวัวดีกว่าเนาะ
อย่า
สบายใจกว่ากันเยอะ
จ้ะ
เนี่ยผู้ชมครับ คุณยายปีนเสาเลยนะผู้ชมครับ มา ทำอย่างนี้เลยทุกวันเลยคุณยาย
ทำอย่างนี้ทุกวันตอนเช้าก็ เอาไว้เอาขึ้นเอาไว้
อ๋อเนี่ยผู้ชมครับ
ก็ตอนเย็นก็เอาลงมาเอาลงมาเดี๋ยวเวลามันฝนตกเวลาลมแล้วก็มันแรงมันกลัว
อ๋อ
เอาลงให้มันอุ่นน้อย
เนี่ยผู้ชมครับเอาใจเขาว่าเลยเนาะคุณยายเนาะ
จ้า
เนี่ย ใครจะไปคิดนะครับว่าวัวไทยบ้านต้องดูแลดีเหมือนกันเนาะ
จ้า
คุณยายก็มีความสุขนะผมว่านะ
มีคน
ไม่เหนื่อยนะคุณยาย
ไม่เหนื่อยเราทำให้เจ็บไม่ไข้
อ๋อถ้าไม่เจ็บไม่ไข้ ครับผม ยายรู้สึกไงกับวัวไทยบ้านครับ
ยายรักวัวไทยบ้านภูมิใจที่ยายเลี้ยงวัวไทยบ้านน่ะ
อ๋อ
จ้า
ไม่คิดว่าจะเลี้ยงสายพันธุ์อื่นเลย
ไม่เอาแล้วยายไม่เอาตัวใหญ่
ครับผม มันมีเสน่ห์ไหมวัวไทยบ้านนี่ เสน่ห์มันมีอะไรบ้างครับยายวัวไทยบ้านนี่
มันดีว่า
มันน่ารักเหรอหรือว่าไง
น่ารักแหละ
อืม
มันน่ารักแค่แต่ยายถึงรัก
ครับผม รักโดยไม่มีเงื่อนไขนะคุณยายเนาะ
จ้า
ครับผม สุดท้ายนี้นะครับอยากให้คุณยายฝากข้อคิดดีๆถึงคนที่อยากจะเลี้ยงวัวต้องทำไงบ้างครับ
ก็ดูแลอยากได้ วัวพันธุ์ไทยเหมือนยายก็ดูแลให้มันกินหญ้ากินเฟือง
อืม
อย่างนั้นแหละเท่านั้นแหละ
ดูแลให้ดีเนาะครับผม
ดูแลให้ดี
โอเคครับ
ใช่
สุดท้ายนี้ก็ขอให้ผู้ชมมีความสุขกับการรับชมเจอกันคอกหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ